หรือโคนหรือเรือนว่างนะครับหรือโคนไม้นะครับตั้งกายตรงนะครับตั้งกายตรงนะครับปกติก็แบบคู่ขาเข้ามาโดยรอบนะครับแต่พอดีอาจารย์นั่งเก้าอี้นะครับก็ตั้งกายตรงนะครับแล้วการการเจริญอานาปานสตินะครับทำยังไงครับหายใจเข้า วางจิตเราตามลมหายใจที่หายใจเข้าหายใจออกวางจิตเราอยู่กับลมหายใจที่หายใจออก ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นไม่ต้องบริกรรมคำใดๆทั้งสิ้นถ้าไปคิดเรื่องอื่นเรื่องในอดีตนะครับเขาเรียกว่ามีสัญญาก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจไปคิดเรื่องปรุงแต่งเรื่องอนาคตก็เรียกว่าสังขารก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจอย่างนี้นะครับง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ต้องบริกรรมคำใดๆวางจิตตามรู้ลมหายใจหลุดจิตหลุดจากลมหายใจก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจนะครับหายใจเข้าให้รู้ชัดว่าหายใจเข้า หายใจออกให้รู้ชัดว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวให้รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวให้รู้ชัดว่าหายใจออกยาว ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก วางจิตสบายๆไม่เคร่งครัด เปรียบเหมือนการจับนกจับนกแรงไปนกตาย จับนกเบาไปนกหลุดมือ หากจิตออกไปจากลมหายใจนะครับไปคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตให้รู้นะครับมีสติดึงกลับมานะครับดึงกลับมาที่ลมหายใจ เมื่อจิตหลุดหลุดไปคิดในเรื่อง อดีตนะครับมีความเพลินนะครับพอมีความเพลินแล้วมีความพอใจวางอารมณ์ต่อไปนะครับเกิดนะครับสิ่งที่นะครับไปสร้างภพสร้างชาติต่อแล้วก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าจิตเกิดดับนะครับ ดับจากลมหายใจไปเกิดที่เรื่องที่คิดนะครับเมื่อมีสติแล้วเรื่องที่คิดก็กลายเป็นนิโรธก็ดับดับแล้วก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจก็มาเกิดจิตก็มาเกิดที่ลมหายใจของเราอันนี้ก็เรียกว่าอาการของจิตที่เกิดดับ ครับก่อนออกจากสมาธิให้ท่านได้ตั้งจิตแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทุกโลกธาตุโดยไม่มีประมาณ แผ่ไปยังทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ ทิศเบื้องบนทิศเบื้องต่ำทิศเบื้องขวาง เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังนะครับผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ดังไปทั่วทุกทิศ ครับก่อนออกจากสมาธิขอให้ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งใดที่ท่านปรารถนาด้วยบุญด้วยบุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมด้วยการเจริญอานาปานสตินะครับจะได้บังเกิดนะครับเป็นผลสำเร็จในปัจจุบันชาติในทิฏฐธรรม ครับค่อยๆออกจากสมาธิครับ ครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับอันนี้คือการที่ได้สั่งสมบุญนะครับสูงสุดในพุทธศาสนา